สวัสดีจ้าทุกคู่ทุกคน วันนี้ยายทองอยู่บ้านตัดหอมนะคะ วันนี้จ้า ตัดหอมจ้า ตัดหอมซอยแน่พี่น้องเอ้ย ตัดหอมจ้าพี่น้อง หอมเยอะๆเลย มาพี่น้องพี่เป็นจอบเปีย ตัดหอม ตัวตัดแล้วไม่แล้วพี่น้องมาเด้อตัดหอมซอยเนี่ย อยู่บ้านวันนี้อยู่บ้าน มาตัดหอมเด้อจ้า นี่ หอมเยอะๆตัดหอมค่ะ เนี่ย ตัดประมาณนี้พี่น้องตัดหอมจ้าพี่น้องตัดหอม เด้อพี่น้องชีวิตบ้านนอก ชีวิตคนบ้านบ้านพี่น้อง มาตัดหอมซอยแน่พี่น้องเอ้ย วันนี้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้เที่ยวป่าแล้วพี่น้องมีงานทำแล้ว มีงานทำแล้วพี่น้อง ปิจะได้นอนี่แหละชีวิตบ้านๆ ตัดหอมตัดหอมจ้ะพี่น้อง หอมแดง หอมแดงหอมแดง ถึงหน้านี้เพิ่นก็เอาหอมมาให้ตัดพี่น้อง เลยมีงานให้ทำ พอได้ค่าปลาทู ชีวิต บ้านนอกก็จั่งซี้ล่ะชีวิตคนบ้านบ้านผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านก็ตัดหอม เอาหอมมาให้ตัด ตัดหากมันออกเนาะ ตัดรากมันออก วิธี ตัดหอม คนบ้านๆ ตัดแล้วก็เอาใส่คู่ ชีวิตประจำวัน ของยายทองก็เป็นจังซี่ละพี่น้อง อ้าว ไปกัดเป็ดเด้อ ก็จะได้โลหนึ่งสองโลก็บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง ตัดหมดนี้จะสิได้เงินเป็นร้อย หัวหน่อยหัวใหญ่ ตัดรากมันออกชีวิตประจำวันพี่น้อง นี่ล่ะคน บ้านบ้าน อ้าว ตัดหอมจ้ะพี่น้อง หัวหน่อยหัวใหญ่ก็เอาหมดเด้พี่น้องตัดหอมนี่ เนี่ยหัวงามๆสวยๆ เพิ่นเอามาให้ตัดลงให้ตัดเราก็ต้องตัด เพื่อเราอยากได้เงิน ชีวิตบ้านบ้านก็มีงานก็ทำไม่มีก็ไม่ได้ทำไม่ได้ตังค์ เออพี่น้อง หนาวก็หนาวยามเช้าหนาวบ่น้อจังหวัดใด ทั้งศรีสะเกษคือหนาวแท้หอมศรีสะเกษเด้อจ้านี่บ่แม่นหอม เพิ่นเอามาให้ตัดหัวน้อยหัวใหญ่เอาหมดเนี่ย หัวเล็กหัวใหญ่เอาหมด บ่เอาแต่หัวเน่ามัน โอ้ย อยู่บ้านก็หนวกหูหมา หมาเห่ากัน ตัดหอมซอยเนี่ยพี่น้อง วันนี้ตัดอยู่บ้านตัดหอมค่ะ ตัดหอมค่ะ มีงาน บ่ได้ลงทุงเลย กรรไกรก็บ่เข้า หัวแดงงามงามแก่นแก่นพี่น้อง หัวหอม หัวหอมตัดพี่น้อง ชีวิตคนบ้านๆอยู่บ้านนอกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กรรไกรก็บ่เข้า ตัดรากมัน ก็จะตัดจังหากมันจั่งซี้พี่น้อง ก็ตัด หัวมัน ตัดหางมัน ก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ไปละค่ะพี่น้อง สวัสดีสุขูสุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายทอง วันนี้ไม่ได้ไปทงไปทากลางเที่ยวป่าดอกพี่น้อง ตัดหอมค่ะ ไปละจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย สุขุสุคน